ทิศทางของภาวะ risk off เนี่ยมันจะเกิดขึ้นไหมหลังจากนี้นะคะ ทองที่ขึ้นมา 20 เหรียญตอนนี้เนี่ยมันตอบรับ price in ข่าวที่อาจจะกระตุ้นทองคำนี้ไปแล้วหรือยัง หรือว่าโอกาสการขึ้นของสินทรัพย์ที่เป็นกลุ่มสินทรัพย์ปลอดภัย หลังจากนี้มันจะไปได้อีกค่ะพี่ปิง
คือ ผมมองว่าทองดูไม่ได้ตอบรับเยอะ อันนี้อาจจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นมาหน่อย คือถ้ามันน่ากลัวมากๆทองต้องกระชุยกระจุยกระจุยแล้ว ขึ้นกระจุยเลย
น่ากลัวค่ะ
ถ้าเกิดมันน่ากลัวมากนะแต่วันนี้มันดูเหมือนขึ้นแค่เปอร์เซ็นต์เดียวอ่ะ มันดูน้อยนะ มันดูน้อยมันไม่ได้เยอะนะครับหลังจากที่มันลงมาตั้งนาน นี่เพิ่งดีดขึ้นมาแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเอง ถือว่าน้อยมากนะครับพูดง่ายๆคือมันยังต่ำกว่า 1,900 อ่ะ คือถ้าแบบเรื่องแบบนี้มันต้องขึ้นไปเกิน 1,900 แล้ว ถูกป่ะ ถ้าเกิดมันน่ากลัวจริงๆนะครับ แล้วก็ถ้ามองดีๆอ่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าสถานการณ์มันไม่ได้แบบว่าบานปลายมาก มันแค่แบบจำกัดวงแล้วก็สร้างความกังวลใจเนี่ย จริงๆแล้วภายใต้สถานการณ์ risk off หรือความกลัวความเสี่ยงเนี่ย เงินมันต้องกลับเข้า bond bond yield มันต้องลง แล้วถ้า bond yield ลงในช่วงเวลาแบบนี้ มันจะเป็นลดแรงกดดันเรื่องของ ดอกเบี้ยที่มันคงค้างอยู่ในระดับสูง พอลดแรงกดดันเรื่องดอกเบี้ยลงมาได้ปุ๊บเกิดอะไรขึ้น ความจำเป็นที่เงินจะต้องโถมเข้าไปใน money market เนี่ยมันจะน้อยลง เพราะดอกเบี้ยมันจะเริ่มลดลงแล้วไง ถูกไหมครับ ดอลลาร์มันก็จะชะลอการแข็ง ในทางตรงกันข้ามประเทศอื่นๆที่อยู่ห่างไกลปัญหา อยู่โซนห่างๆ อย่างเช่นไทยแลนด์อย่างเงี้ย อาจจะถูกมองว่าเป็น safe haven ได้ เป็นแหล่งที่ปลอดภัยที่เงินเขากลับจะกลับมาพักกัน พอกลับมาพักกันบาทอาจจะแข็งค่า ถ้าเราย้อนเวลากลับไปดูเวลามันเกิดปัญหาในตะวันออกกลางนะครับ มีเหตุการณ์ป้งปังป้งปังนะครับ ในจุดนู้นจุดนั้นจุดนี้เนี่ย บาทก็มักจะมีปฏิกิริยาในทางแข็งค่ากับเรื่องนั้นๆเสมอ นะครับ คือถ้ามันไม่ได้ รุนแรงนะ มันแค่สร้างความกังวลใจอะไรแบบนี้เนี่ย ดีไม่ดีมันจะดีกับบาทไทย bond yield อ่ะ มันกำลังลงเพราะว่าเงินเนี่ยมันไม่ได้เข้าที่ money market ละ เงินมันจะไปฝากกันไว้ที่พันธบัตรไง พอเขามองว่าภายใต้สถานการณ์สงครามแล้วอ่ะ สหรัฐมันชนะสงครามแน่ๆใช่ไหมถ้าจะมีสงครามสหรัฐจะชนะสงคราม พันธบัตรรัฐบาลก็พันธบัตรรัฐบาลอเมริกาก็จะแข็งแกร่งที่สุด เงินมันจะมุ่งเข้าสู่พันธบัตรยิวมันก็จะลง พอยิวลงอ้าวดอกเบี้ยของ money market ก็จะไปสูงได้ไงอ่ะก็ต้องดิ่งลงมา ใช่ไหมครับพอดิ่งลงมาปุ๊บก็แปลว่าเงินก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ในดอลลาร์แล้วไง งงไหม แล้วภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีเรื่องสงครามอิสราเอลฮามาสเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่เราเรียกว่า sell off sell off ก็คือขายมันทุกอย่าง ขายบอนด์ขายหุ้น แล้วก็ไปอยู่ใน money market ดอลลาร์มันเลยแข็ง แบบฉับพลันขึ้นมา ถ้า once แล้วเงินมันต้องย้อนกลับไปเข้าบอนด์เนี่ยแม้ว่าไม่ต้องเข้าหุ้นก็ได้นะเข้าบอนด์เนี่ย ภายใต้สถานการณ์ที่ก่อนหน้านี้เป็น sell off อ่ะมันก็ต้องมีการซื้อคืนบอนด์ถ้ามันจะมีการซื้อคืนบอนด์เกิดขึ้นดอลลาร์มันควรต้องอ่อนค่าลงมาดิ เขียนไหมครับ
น้ำมันเนี่ยตอนนี้คือมันขึ้นมาก็ประมาณ 86 เหรียญนะคะ ทีนี้พอมันมาแบบนี้คนก็คิดละ100เหรียญจะมาไหมพี่ปิ่งมองยังไงคะราคาน้ำมัน
ก็เสี่ยง นะครับถ้าไม่ได้มีเรื่องของ geopolitics เนี่ย95เหรียญคือเต็มกลืนแต่เผอิญมันมีเรื่องของ geopolitics เข้ามาด้วยก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะมันจะไปยุ่งกับอิหร่านไงนี่มันเรื่องใหญ่ตรงนี้แหละ นะครับ
ไปได้ เต็มที่นะคะ เท่าไหร่คะพี่ปิงที่100หรือว่าคือไฮเดิมขึ้นไปตีกลับไปทะลุ
ก็ผมว่ามันน่ากลัวแล้วกันผมไม่กล้าไปบอกเป็นตัวเลขครับมันประเมินยากแต่ว่ามันจะไปยุ่งกับอิหร่านและอิหร่านเป็นผู้ผลิตน้ำมันเบอร์5ของโลกอย่างเงี้ย ใช่ไหมเดิมทีเราคาดหวังว่าน้ำมันจากอิหร่านจะออกมาช่วยทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกไม่รุนแรงแต่ตอนนี้พอมันมีความเสี่ยงเรื่องนี้เข้ามาเนี่ย มันก็กลายเป็นตรงข้ามดิ
ด้วยสถานการณ์เป็นแบบนี้นะคะ เงินเราเนี่ยคือถ้า มองกับการปรับพอร์ตให้เหมาะกับสถานการณ์นี้นะคะควรเอาไปวางที่ไหนคะซื้อทองซื้อบอนด์หรือว่าคือมาใน money market ที่เป็นฝั่งของตลาดเงินบ้านเรา
ก็ผมมองว่าก็ตามที่คุณกีตาร์พูดเลยก็ซื้อบอนด์ ซื้อทอง ซื้อกองน้ำมัน แล้วก็หลีกเลี่ยงสินทรัพย์เสี่ยงอื่นไปก่อน เพราะมันความไม่แน่นอนของสงครามมันเยอะ แต่ถ้ามันยืดเยื้อ
ค่ะ
สินทรัพย์เสี่ยงก็ที่ห่างไกลปัญหาก็อาจจะตีคืนกลับมาก็ได้ ก็ต้องรอก่อนแต่จังหวะเนี้ย คุณก็ต้องเอาที่เห็นเฉพาะหน้านี้ก่อนเลยอ่ะง่ายๆก็ทองมันก็ดูน่าเล่นเพราะมันลงมาเยอะ
ค่ะ
น้ำมันก็ไปสบายรอมีเรื่องใช่ไหมก็ยังไงก็ต้องมีลุ้นว่าถ้าเกิดมันมีเรื่องที่รุนแรงขึ้นน้ำมันก็จะช่วยเราได้ แล้วก็บอนด์ตอนนี้ก็น่าเก็บเพราะถ้ามีเรื่องจริงเงินมันกลับเข้าบอนด์ ครับ